มีร่ำร่ำรวยรวยออมนิยมมหานิยมเนียงเงินได้ยิมกระนุงใบรีปรึกษาหนึ่งเกตคือบองจุงบานกีกระเนียกระนุงใบ แต่ ถวายข้าวเขาหน่อยสิเจ้าน่ะ นั่งเฉยๆน่ะ
เจ้าบ้านนะ เจ้ามา
แม่พิมพา ถวายต้นไม้แล้วก็จุดธูปด้วยสิ จุดธูปดอกหนึ่งก็พอไม่ต้องจุดเยอะ
เทียนแล้วด้วยนะ
จุดธูปจุดเทียนขึ้น
ยายเอาไปเช็คมาเอา
ส่งเปิดพระส่งผ่าพระส่งเป็นแสงสว่างให้แก่ลูกแก่หลาน เอาผ้าขาวผืนมาปูลงสิ ปูตรง9ตัว พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดอักขระมนตาและคาถา อัคคีคงคานังวาโยอาโปธรณี นะมะปะทะทุก หางไปไหนวะ อ๋ออยู่ตรงนี้ แล้วก็ต้องต่อให้มันเหมือนเดิม เห็นมาอีกสิ
สี่
บ่อยยากพ่อแม่
ห้า
แม่พิมพาเด้อเพิ่นชื่อแม่พิมพา
ชื่อแม่พิมพา ยายบนโลดยายเอ้ยบ่ได้
ถ่ายรูปไว้ด้วยนะ
นั่นน่ะ
ดอกมาน้ำกันกระสือน้ำกัน
เออ
ซอยกันสู่คน
ใครไม่ซื้อก็ช่างหรือล่างมันซื้อเองก็ได้
ซื้อกระล่างได้พุทธ
บูชาสังฆบูชาประสิทธิมามะมามาพุทธังจุติธัมมังจุติสังฆังจุติมามะมามานะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสินคาทรงสมุทรยะทรงอากาศ
ไปหดเสื่องคนน่ะเนาะมานี่มาได้หวยได้บานบ่ให้เสื่องไผเด้ อ
นะผูกโมมัดพุทธลัทธากึงยะกึงอาสังวิสุโลปูสาภูพระอิสวาสุสุสวาอิกุสลาธรรมาติติวิอัตินะผูกโมมัดพุทธลัทธากึงยะกึงอาสังวิสุโลปูสาภูพระอิสวาสุสุสวาอิกุสลาธรรมาติติวิอัติ
มาเมืองแสดงอิทธิฤทธิ์ให้เห็นที่นอ มาแล้วก็ให้เมืองที่ ดูแลที่เนาะแม่เนาะ มากับมาเฮ็ดแบบใดมาก็ให้เสื้อถือได้มาบ่เสื้อถือไผสิไปเสื้อแม่นบ่ พี่น้องสุผู้สุคนเนาะแม่เนาะยายเนาะ
มามะมามาลูกขออัญเชิญเทพเทวดา16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นพระสวรรค์14 ชั้นบาดาล
มาก็แสดงอิทธิฤทธิ์สามตัวตรงๆตัว ได้สิปั่นว่าซาบานลือเนาะแม่เนาะ
ขอพระทรงเปิดพระทรงพาพระทรงเป็นแสงสว่างแม่เอ๋ยประทานจุติ
ให้เขาซาเด้อแม่พิมพาเอ้ย
วันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภแก่ท่านขอนะผูกโมมัดพุทธัดไว้นะแม่นะ
มาได้ลูกหลานก็มาแต่งอาหารหวานข้าวเด้นี่ขันหาขันแปดสินพื้นแพรว่ามาหมดทุกอย่างเลยนี่นะ
ให้ออก 059แล้วลูกหลานจะนำผลไม้รากไม้หมูเห็ดเป็ดไก่พร้อมด้วยสารมาถวาย พวงมาลัยเจ็ดสีเจ็ดศอกขอเสด็จแม่พิมพาเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วจงเป็นสักขีพยานในวันนี้ลูกหลานมาทำเครื่องสักการะแก่ท่านนะ ขอท่านจงโปรดพระทรงเปิดพระทรงพาพระทรงโปรดลูกโปรดหลานเด็กน้อยตาดำๆมาขอเลขวันนี้ พุทธังจุติธัมมังจุติสังฆังจุตินะผูกโมมัดพุทธลัทธากึ่ง ยังไงก็อยู่ตัวนี้แหละ มันไม่หายไปไหนหรอก
ออกเด้อ
มันจะอั้นไหม
อย่าหาอ่างเด้อ
อ่านก็ซื้อลอตเตอรี่
นะ
ลางคนมาให้ก็คนให้ไปโต้บนหน่อย เอาตรงๆเลยคนน่ะเดี๋ยวแม่พิมพ์ค่ะบนก็ดีแล้วล่ะ
เด้อพี่น้อง
ให้เบิ่งแน่
ขายเอาเลยพี่น้อง
โอ้ยบ่มีโทรศัพท์ถ่ายดอก
แต้มเมาแม่เอ้ย
แม่พิมพ์ค่ะ
เลยทุกเรื่องจำกันได้
แม่นอยู่
เที่ยง
หาหกหาเก่านี่ละอยู่ซ้ำนี่ละ
ไกลๆกันเลย